อย่า อย่า
อย่า อย่า อย่า
อย่า อย่า เฮ้ย เชี่ย
อย่า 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 เจออีกแล้วสองครับ
ตอนนี้เจอโกฐกระดูก แตะดูได้ไหมอะ
อย่า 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 อย่า
เฮ้ย เว้ย พระพุทธรูปลั่น
เฮ้ย มันขยับเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้ ลั่นดังกึกเลย
กระดูกมันใครจะจับเหรอ
ไม่รู้
เมื่อกี้มันอยู่ชิดกันไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
มันอยู่ชิดกันนะเมื่อกี้
ไม่รู้
ก็ตรงเนี้ยเดินด้วยกันแล้วมันชิดกันน่ะ
ไม่รู้
เปิดเถอะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ของเรา